เอาแล้ว
ห้องไหนชั้นนี้เหรอ
เลเวลมันขึ้นปิ๊บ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 
อะไรอ่ะเฮ้ยผีออกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากู
เลยอะ มันล่ามัน
โชค
โดนก
ล่า
ตาย
ู
อันดับห้าอันดับห้า
<laughs>
เฮ้ยทำไมต้องเป็นกูคนแรกวะ น่ากลัวแค่ไหนกันเชียววะ
เออมันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียววะไหนอะ เราไม่มีของเลยอะ
ตอนนี้คือเหมือนเล่นไม่เป็นแล้วอะ
รอโหลดคนครบอยู่
ต้องรอให้คนครบลืมแล้ว
อ๋อโอ้
โอ้ โอ
นี่มันขังแสง
้ คลังแสง Jesus เฮ้ยกูต้องเอาอันนี้อยู่แล้วผมวะฮะ In the name of the Lord เนี่ย
โอ้ยมันใส่ night vision ด้วย
มันใช้ยังไงอะ
ใส่ไงวะ
อันนี้คืออะไรอะปุ้นเหรอ
กล้องวงจรปิด
โอ้
เป็นยานี่ไงไอเวลาค่านี่รถอ่ะคันตี้อ่ะ
เฮ้ยนี่ มีเลยจะไม่เอาอะฮะ ในนามของพระบิดา ข้าขอสั่งให้เจ้า
In the name of the Lord กูถือมาก่อนเลยอย่างแรก
<laughs>
เนี่ย
เออของหัวห้องแม่งกระโปง
ของใช้พวก Royal High ไว้ถ้าพวกเรามาตัวเปล่า
โอ
ไปกันเถอะ
้
โอ้โหชีจีใคร
โอ้ Jesus ตื่นเต้นว่ะไม่ได้กลับมาเล่นนานเปิดไฟยังไงวะ เฮ้ยอ้าวนี่มัน
คลิกขวา
อันนี้มัน UV นี่มันไม่ใช่ไฟฉาย
โอ้โหแค่ทางเข้ามันก็มีตาสัญลักษณ์แล้ว
โอ้กูหยิบผิดเหรอ เอ้ย เอ้ The name of the Lord I command you to go back where you come from. Let your soul return to the earth.
ไม่รู้ถือ
Let your body return to the dust. So be the will of the Lord.
เอ้ย หยิบกุญแจมายังหยิบกุญแจไหม
แล้ว ครับโอ้
เข้าเลย
โอ้โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโหลดผี
รถผีรถผี
อันนี้อยู่พคาแล้วเหรอโอเค
EMF มันใช้ยังไงอะเปิดเหรอ
ลืมวิธีมาทุกอย่าง <laughs> ไม่เหลือแม้แต่วิธีเล่น อันนี้มันไม่ใช่เกมฟาสโมเกมอะไรกันนี่แล้วไอ้สัญลักษณ์นี่คือ
เออมันไม่ได้เอากล้องมาถ่ายหลักฐานเหรอเฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียง
มันแหลก อย่างไร
อ้าวเสียงมึงนี่ว่ะ
อ้าว In the name of the Lord
เครื่องตรวจจับเสียงอินเทอร์เน็ตอุดรอรอ
In the name of
<laughs>
มันขึ้นทางไหนอะไม่โคตรมืดเลยอะ
ก็ทางนี้ไงนี่ไงทางนี้ไง
ไหนวะลงละ
อันนี้ไงกูอยู่ตรงนี้นี่
กู ลงละมาพาคาน
อะไรวะ แค่นี้ก็ลงแล้ว
เอ้ยมันมีดวงจันทร์อะไรตรงนี้คืออะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะ ตอนนี้แปลงร่างเป็น
ไหน
เออ
หมาป่าเดียวดาย
ว่า
อ้าว
<laughs>
ดวงจันทร์เล็กนี่คืออะไรอะ
น่าจะเป็น
ของอีเวนต์เหรอ
ใช่
ได้น่าของอีเวนต์
มาชั้นหนึ่งแล้วนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรเลยนะครับ
ปิ้นก่อน
กลัวแล้วนะครับ
นี่กดหมดเลยมั้ยนะหมดโปรปะ
มึงโผล่มากูหนีไม่ได้นะครับ ดวงจันทร์สีแดงอ้าวอันนี้คืออะไรปิดเปิดไฟ
ไปได้ไงชั้น3โอ้ทำไมเสียง
นี่เราขึ้นมาชั้นสี่แล้วนะครับ
เอาแล้วเราปิดไฟทำไมอ่ะเราเปิด
เออเปิดไฟอันนี้ห้องอะไรอ่ะเปิดทำไมสิ Hello where are you
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดแล้วโลกูด้วย
ขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวไปเจอ <laughs>
อยู่ชั้นบนอยู่ห้องนอน Where are you
เกมเร็ว เกมเร็ว Give me a sign
Give us a sign ฮะ In the name of the Lord you know
Where are you? เอ้ยเอ้ย Where are you bro?
Kill me.
เดี๋ยวแม่งลาหรอก
<laughs>
ไปไปไปชั้นต่อไปกันดีกว่าเอ้ยเอ้ยมี
เฮ้ย
F E F
เอาแล้ว
ห้องไหนชั้นนี้เหรอ
เลเวลมันขึ้นบิ๊บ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 
อะไรอ่ะเฮ้ยผีออกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากู
เลยอะ มันล่ามัน
โอ้ต
โดนก
ล่า
าย
ู
อันดับห้าอันดับห้า
<laughs>
เฮ้ยทำไมต้องเป็นกูคนแรกวะ
อันดับห้าอันดับห้าเลย
เอ็มไปแล้ว
กู
EMF 5
ตาย
ห้องนั่นแหละ
ห้ากับ
เลย
ห้องนึงแหละ
สี่ห้ากับสี่ห้ากับสี่
เดี๋ยวเอานี้มาวาง
นี่สองตัวเหรอ
กูตายเลยเฮ้ยมีกระดูกตรงกูนะที่กูตายอ่ะมีกระดูกอยู่
ใช่ใช่ใช่ใช
ถ่ายรูป
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
่
หลักฐานแรก EMF 5ด้วย
หน้า EMF 5
อะไรอ่ะตายแล้ว
EMF 5 ปุ๊บตายเลยเอ้ย
เอ้าเฮียกูโดนผีปะน่ะโอ้ย
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
เฮ้ยมันกำลังลงไปมันกำลังลงไปกูเห็นมันกูเห็นมัน
เอ้ยมันห่วงถิ่นว่ะเออมันมามันมามันมาแหว
กูเห็นมัน โดน
หายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันดุจังอ่ะ intermediate นะเฮ้ย
เออ มันห่วงถิ่นมันมากเลยอะ
ผีห่วงถิ่นไงมันมีผีนี่อยู่
เราเข้าห้องมันปุ๊บมันล่าเลยอะ
เอ๊ะไปไหนแล้ววะ วิ่งโคตรไปเลย
<laughs> อยู่ทำไมแล้ว
EF5 แล้วก็ห่วงถิ่นรู้แค่นี้
โอ้ดุจัดโคตรดุเลย
มันอยู่ประเภทอะไรวะพวกถ้าห่วงถิ่นเนี่ย
ต้องอ่านในหนังสือเอาไหม มันมีอยู่ หน้าโกดในหนังสือ
บัญชีเปล่าวะเราอ่านเลยดิ
อ่านแต่ละตัวแต่ละตัว
แม่ฉี่กูไม่น่าใช่ผีเก่าน่าจะเป็นผีใหม่ละ พี่แจ็คครับ
ตอดโกโยแม่งเลยเฮีย
เออพี่แจ็ค
เมื่อกี้นะครับพี่แจ็ค
เอาพี่แจ็คเออกลับบ้านเลย
พวกผมมาล่าท้าผีกัน3
เออกลับบ้านเลยเฮีย
คนแต่
เลย
ผมกลับมาแค่คนเดียว
ลืมกดที่โกโยนะให้มันวงกลมอ่ะให้เลือกผีอ่ะ
ไหนนะ
<laughs> กดยังไงวะ
เดี๋ยววะ
กดตัว J แล้วก็ไปที่หน้า evidence นั่นแหละแล้วก็กด
ไปเอวิเดน
ที่โกโยอ่ะ
อ่า
เออ
อ่าฮะ
ใช่กดแล้วนะ
เป็นวงกลม
ไปละเฮียไม่รอหรอก
เอาผีกลับไปด้วย
กดจะพุกถูก
อ้าวแล้วน้องกลับมาคนเดียวอย่างนี้แล้วเพื่อนทั้งสองคนหายไปไหนแล้วอ๋อเพื่อน
เอาวิญญาณกลับไปด้วย
พาไปเรียบร้อยแล้วครับพี่แจ็ค
โดนแดก
เฮ้ยจินว่ะ
จินนะ
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่าจินไม่เชื่อกู
เชี่ย
ว้าโอ้ย
ไปโหลดเร็ว
ของ เต็มไปหมด
โหลดเร็ว แล้วก็
แล้วก็ขาด In the Name of the Lord ไม่ได้
<laughs>
<laughs> สี่อย่าง
Name of the Lord ไหนมาเปิดเร็ว
In the Name of the Lord เก็บกุญแจมายังไง
เอา เปิดแล้ว Jesus
ไอ้นี่คือยาเพิ่มค่าสติป่ะสีเหลืองเหลืองนะ
ใช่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 
มาเร็ว
เฮ้ย เอ้ามีคนหนีออกไปข้างนอก <laughs> เข้า
เฮ้ยตู้ไฟไม่ติดเลย
โอ้กูสาเนียนอยู่ข้างนอก
เฮ้ยกูก็นึกว่าเดินตามกูมาซะอีก
เปิดตู้ไฟก่อน
<laughs> เฮ้ยแต่ไฟไม่ ติด
เปิดละ
อุ้ยมีกระดูกอะไร
เปิดไฟได้ครับ
อู้กระดูกกูถามจริงนะ
กระดูกกระดูก
มันมีกระดูกแบบนี้อยู่ในบ้านด้วยเหรอวะ
เอารูปถ่ายรูป ถ่ายรูป เฮ้ยมึงทิ้งกระดูกสันหลังไว้อย่างนี้เลยว่าเก็บศพกันยังไงวะ
เออ <laughs> หาห้องผีให้เจอเลยกูได้วาง
วางไว้ก่อนนะว่า
ghost writing ไว้
น่าจะห้องกลางนี่แหละมั้งจะกระดูกแต่หรือว่าไม่ใช่ปะ
ก็อาจจะใช่
ไม่ก็ชั้นสองอะ
แล้วก็อาจจะไม่
ในห้องอะไรห้องจอดรถ
Garage อุ้ยตู้ไว้
ตู้
เอ้ย
แอบไม่ได้
แอบไม่ได้เอ้ย
อดเลยอดเซียนเลย
<laughs>
อดจุกเลย ชั้นสองไหมยังไม่ดูชั้นสองเลยมันขึ้นทางไงวะ
บ้านนี้มีชั้นสองว่าเหมือนจะไม่มีชั้นสองนะถ้าไม่ผิด
เอ้ย
อีบ้าไม่มีมีแค่ใต้ดิน
แค่ใต้ดินเหรอ
เออ
ใช่แล้ว
มันอยู่ห้องไหนอ่ะ
มัน
มัน EMF ไม่เจอเลยอ่ะ
กูอยากทำตามพี่บูมอ่ะมีไหมวะไอ้นั่นอ่ะเจ้าสิ่งนั้นอ่ะ How old are you อ่ะ <laughs>
อ๋อมี
Spirit Box อะ
ใช่
ของอุเจบอร์ด
วิจาบอร์ด
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
แล้วแต่อยู่ใต้ดิน
เดี๋ยวลองไปวัดใต้ดินกัน
มันจะมีไหมวะ How old are you อ่ะ
เอ้ยมี
เฮ้ยเฮ้ย
EMF ใต้ดิน
มี
เสียงใคร
EMF มีใต้ดิน EMF ใต้ดินมี2
อะไรว่าอยู่ใต้ดิน
EMF อ่ะ
เมื่อกี้เสียงใคร
สองเนี่ย เสียงผี
เมื่อกี้เสียงใครไม่รู้
สองนะมีแค่สอง
เฮ้ย มี fingerprint
ที่ก็ปิ้นเหรอ
ไหน
ถ่าย
ไหนอ่ะ
ไว้นี่
อ๋อไม่ได้เอากล้องมามันก็มีรหัสติ๊กก่อน
เออมีจากผ่านแรกจากผ่านแรก
วางยังไงนะต้องวางนะ
วางที่พื้นเลยกดตัว F F ที่พื้นเล็งที่พื้นแล้ว F
Fingerprint ไม่ต้องอะไรอัลตราไวโอเลตป่ะใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ย
ฮะ
เจอ ghost event แล้ว
โออีเวน
Give me a
เสียงอะไร
เฮ้ยนั่นน่ะ
sign
เฮ้ย
เฮ้ย poltergeist ปะเนี่ย
เฮ้ย
ของขยับของขยับ
เฮ้ยมันหนาว
เฮ้ย freezing
ใครเอาที่วัดอุณหภูมิมาปะหนาวเอาป่าก็เมน
เฮ้ยหนาวหนาว
freezing temp
freezing temp freezing temp
เชี่ย demon เหรอไม่น่า สัตว์
ไม่ได้เอาที่วัดอุณหภูมิมาแล้ว
วางตู้ มี
ต้องวัดมี
EMF มันวัดได้ไหม
มันก็มีโอกาสที่มันก็ไม่ใช่ก็มีแต่ว่าต้องไป
เฮ้ยมันเขียนมันเขียนมันเขียน
เอามาหยิบมา
เอ้ยมันเขียนมันเขียนมันเขียน
มี ghost writing
เอ้า
ghost writing
ghost writing
demon นะ
demon เหรอต้อง
อาจจะเป็น demon ก็ได้นะ
เป็นไปได้อยู่
มันเขียนแบบโอ้โหมันเขียนอย่างรวดเร็วมากเมื่อกี้
ต้อง
ใครมี spirit box คุยกับมันได้ปะ
ไม่ได้เอามา
เนี่ยกำลังจะเอามา
ไปเอาเดี๋ยวกูไปเอาที่วัดอุณหภูมิมาด้วย
รอกูด้วย
<laughs>
ไม่คิดจะอยู่
หนีเลย
ไม่คิดจะอยู่กับผีสองคนหรอกนะ
วิ่ง วิ่งออกเลย
วิ่งแล้ว
เอ้ยมึงเชื่อไม่วิ่งไวกับกูอีก
เนี่ยแล้ว spirit box ไม่ตอบเลยครับแม่งตอบ
ถ้ามันตอบ
แสดงว่าใช่แสดงว่าคือ
ถ้ามันตอบกับ freezing เอ้ยอะไรถ้ามันตอบกับ freezing เหมือนกันอะ
ก็คือ poltergeist มันอุณหภูมิมันไม่แน่นอนไง
ฮัลโหล มันต้องเปิดไมค์ปะฮัลโหล Can you hear me อ่ะอ๋อ
Where are you?
ฮัลโหล
เฮ้ยผีตอบผีตอบ
เฮ้ยเฮ้ยตอบตอบ ฮัลโหล
แสดงว่าเป็น poltergeist
ตอบอ่ะ
How old are you?
อุณหภูมิไม่ใช่
อุณหภูมิมันแค่15 16เอง
How old are you?
เอออุณหภูมิหลอกไอ้
ไปไปไป
เฮ้ยขอไปคุยกับผีก่อน
ไปได้เลย
ไปแล้ว <laughs> ก็ออกบ้านแล้ว
เฮ้ย รีบจัง
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เนี่ยแล้ว quest รองอะอยากทำหรือเปล่า
<laughs>
เอาไงดี
เอาไงจะเสี่ยงเอาตังค์หรือว่ายังไงดี
ล่าหมดเลย
พกกันให้ครบ
นี่เอา motion ไปก่อน
เออ ถือไม่ไงหมดทุกคนเลย
Show us.
Are you here?
Show yourself. Judy William. Hello. ฮันมีฮันมี Hello. Kill me. Kill me Judy William.
เฮ้ย
เฮ้ยมันโยนของมาโยนของ
โยนของโยนของถ่ายเลยแชะ
Judy William Don't be shy. Hello Judy William. Don't be shy.
โยนของเยอะเลยจะได้ถ่ายรูปเอาตังค์เฮ้ยแม่งตอบอ่ะมันตอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตอบมันตอบ
ตอบมาตอบ
What
ตุ้น ตุ้นตุ้น
did you say Judy William? <laughs> Judy William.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 
Fuck you จีเวียมไปแล้วอ๋อ
Judy William.
ด่าผีผีออกมา
Judy William.
ได้
Judy William. Judy William. Judy William.
รี come on
How old are you?
เอาโอน
เฮ้ยทำไมเป็นเสียงผู้ชายอะ
วิลเลียม
เออเอาของตกอีกแล้ว
เฮ้ยโยนอีกแล้วโยนถ่ายแม่งเลยแท้
แต่เมื่อกี้มันเป็นเสียงผู้หญิงนะ
<laughs> ถ่ายทุกช็อต
จูดี้วิลเลียมจูดี้วิลเลียมจูดี้วิลเลียม
จูดี้จูดี้ จูดี้ show yourself yourself
จูดี้วิลเลียม show yourself kill me เฮ้ย มันบอกว่าไปไกลๆ
เอ้ย
ก็มาดิซา
จูดี้วิลเลียม จูดี้วิลเลียม จูดี้วิลเลียม
Come on
come come don't be shy come
Don't be shy come
<laughs> come
Do yourself
show yourself kill us kill us kill this girl
Give me a sign Give me a sign
kill this girl kill this girl เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ไอ้เชี่ยเก้าอี้ขยับถ่ายแชะเออเฮ้ยมีกี่คนเนี่ย
จูดี้วิลเลียม
เดี๋ยวเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายไอ้สัส
เออใช่นั่นแหละกูเลยงงอยู่เนี่ย
จูเด้ show yourself show yourself
Don't be shy Don't be shy
มันจุดไงอ่ะอันเนี้ย
มึงก็จุดแล้วนี่
กด F แล้วมันไม่จุดอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
จุดแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ Don't be shy จูดี้วิลเลียมจูดี้วิลเลียม
เหมือนจะต้องกด F มั้งแต่จุดแล้วมันใช้แล้วหมดต้องแบบจุดตอนโดนผีไล่ส่วนใหญ่
อ้าวไม่ทันละกูจุด
มันจุดยังไงอ่ะ
จูดี้วิลเลียมจูดี้วิลเลียมจูดี้วิลเลียมจูดี้
น่าจะต้องกดถ้าจะไม่เหมือนจะกด F ป่ะวะน่าจะ
Show yourself Show yourself
F มั้ง หรือว่าจุดไปแล้วหรือเปล่า
ไม่มันไม่เห็นขึ้นควันอะไรเลย
หรือว่ากูต้องพูดคำนี้วะ
ไหนวะ
มันต้องให้เพื่อนจุดเหรอนะ
In the name of the Lord I command you to go back where you come from.
จุดแล้วแน่ไม่ก็อาจจะเปิดจุดแล้วหรือเปล่า
Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. What the fuck?
ไม่ได้เลยวะ
So be the will of the Lord, Judy William.
ไปก่อนไปก่อน มันดับไฟวะ
Judy William in the name of the Lord. เอามันโยนแล้วมันโยนแล้ว
เฮ้ยเฮียมึงโยนโยนโยนทะแรงเลยถ่าย
ไม่พอใจแล้วไม่พอใจแล้ว Judy William in the name of the Lord
ไปหยิบอันนี้ที่จุด เพิ่มดีกว่า
I command you to go back where you come from. <laughs>
<laughs>
มันไม่ออกมาเลยอ่ะ
ไอตาที่แล้วตกใจใช่ไหมเลยอะไรอะที่แม่ง
ใช่ใช่ใช่ไม่อยู่
EMF แม่งคือ EMF ขึ้นลวนเลยอะ
<laughs>
โอ้ขึ้นลวนขึ้นลวนไม่พอล่าเลย
ขึ้น
เออมัน
ขึ้นเรือนแม่งคือแม่งฮันอยู่อยากเจอผีทันทีแบบไปหานี่มาดิหาหลักฐานนะไอ้แบบพวกโอริจา
คือมันไม่เจอไงมันไม่มี
กลับเลยไหมจะได้ไปด่านต่อไปเลยก็ได้
มี มันมีทุกแมปเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าแบบนั้นจะออกเป็น อะไรเป็นกระจกวิเศษเป็นไพ่หรืออะไร
โอ้
มีทุกแมป ไปเลยก็ได้
ไปเลยอ๋อจบละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะจะหา <laughs>
มันไม่ดุเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยติ๊กผีเองไหมเฮียลืมเลยเสร็จแล้ว
ที่เรา
ถ้านึงเป็นเดมอนไอ้เฮียงงแดกเลยนะ
<laughs> Successfully identify your first ghost แก
โปรไกด์ <laughs>
ตั้งแล้ว ว้าว
ว้าว
$500